ถ้าเราแบบปลูกแบบไม่มีน้ำเนี่ยกับอ้อยเนี่ยมันได้ประมาณกี่ตันต่อไร่พี่
ได้ไม่เกิน10 ตัน ถ้าเราไม่ค่อยลดไม่ลดน้ำนะ
โอ้ไม่ถึง10 ตันนี่เจ๊งไหม
เจ๊ง
เจ๊งเหรอ
ตอนแรกลงทุนไป100,000
อ๋อ
ตอนสองพอทำท่าจะเหลือ
อืม
อ่ะพอทำท่าจะเหลือ เหลือนิดหน่อย พอน่าละต้องรู้
อ๋อปลูกไม่ได้อะไรเลย
และ ไม่ได้อะไรเลยก็เท่ากับว่าเอาไอ้ที่เราจะเหลือเราก็ต้องเอามาลงทุนใหม่
เออ เอาเวียนไปอย่างนี้
มันก็เวียนไปงี้ก็
ตอนแรกก็แบบขาดทุนกึ่งกึ่งเข้าทุน
ใช่
ต่อสองจะกำไรหน่อยก็ได้น้อยอีก
ใช่
ต่อสามจะหวังกำไรโละแล้ว
ไม่ได้แล้วต้องรู้
โอ้ แล้วถ้าแบบว่าให้น้ำล่ะพี่มันขึ้นไปได้เท่าไหร่
ให้น้ำอ่ะ ให้น้ำถึงให้สักสองสามรอบมาได้ถึง20 ตันนะ
20 ตันแค่น้ำแค่มีน้ำก็คือจาก10ไป20 ตันได้เลย
ได้
แปลว่าน้ำนี่สำคัญมาก
สำคัญมาก
โอ้แปลว่ามีน้ำนี่ มันสร้างกำไรได้
ใช่ค่ะเพราะอ้อยนี่มันลงทุนทีเดียวมันก็อยู่ได้
โอ้มัน
ถ้าเราบำรุงดีๆอ่ะให้น้ำดีๆ
อืม
ให้ปุ๋ยดีๆ มันก็อยู่ได้ถึง4 ปี
อืม